จะไปเอาของ เออเข้ามาแล้วขอลงไปก่อนนะแค่นี้แหละ
กำแพงวอมาเฮียนฉบับย่อ
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอ่ะอืม แต่ไปโด มาดิ
มาเด
ไอ้สัส
ต่อสูงแล้วไงวะ มึงสูงคนเดียว
อ้าวกูล่วง
อะโดดหนีไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ล่วง เอาไอ้เหี้ยกลับมาแบบเงีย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 บเลย
กูเพิ่งมาเมื่อกี้แล้วกูก็เดิน
อืม
ตรงกลางไม่ได้คลองเอ็มมาล่อเลยวะ
อืมตอนนี้เรามีสามคนแล้วเนี่ย
ล้อโถเอ้ย
น้องเขาหลุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเดี๋ยวโอเคครับ
สงสาร
น้องน้องพอ
เออ พอกันทีกับคนอย่างเธอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูจะโดนลุมอีกวะเนี่ย โอ้โหธนูเปิดดัก โอเคกูไปก็ได้ กูไปก็ได้ถ้ามึงจะเล่นเปิดดักขนาดเนี้ยดัก
อะไรวะมีใครจะทำอะไรวะ
เขากำลังแบบเรียนแบบเชิญลง
ฉันหลง
กำลังโหยโรยโรยตัวจากยี่สูง
อ๋อโอ้โหโคตรไกลเลยเฮ้ยยอมยอมความลงทุนวัวเอานิ้วโป้งไปนิ้วโป้งตีน
อยู่ ก๊อปคำพูดกูไอ้ควาย
ไม่ไม่ไม่
แล้วใครเก็บเพชรอ่ะ
กูเนี่ยแหละ
อืมกูอยู่กลางอ่ะนะ
อืมมาอยู่กลางเลย เอ้าแพ้แพ้มึงยืนดูอะไรแพ้ มึงยืนดูอะไร
หนังหมาว่ะ
คุณจิวนะ
คุณแฟรี่ทำไมดิคือถึงยิงรอดด้วยอ่ะหนังหมาว่ะ
ไม่ กูกูยืนดูฝั่งข้าง
โอ้โหโคตรโคตรคุยเมื่อกี้
มัวแต่ขำเฮีย
กูอ่ะกูรู้สึกกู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 รู้สึกเหี้ยด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
เจเจมากลางก็ได้เดี๋ยวกูชดใช้ให้
ไม่สัตว์ หนังหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจมาช่วยกูหน่อยตุ๊กกากะ
มึงถามกูดิมึงความมึงเห็นใจความรู้สึกกูหรือยังล่ะ
เจมาช่วยหน่อยมาตุ๊กกากะเต็มเลยจ้ะ
ก็มีคำเลยเชี่ยกูยอมจริงๆใส่ไปกี่เหี้ยมากเลย ทำลายบ้านกูนะกูทำลายบ้านแม่งคืนเลยเหี้ย
เฮ้ยมันตีไกลเลยวะ
อุ้ยยา จบละ ทุกคนไม่กำลัง
Let's play hide and seek
target บ้านกู ทุกคนกำลัง target บ้านกูเหี้ย
โอ้ยเบื่อจริงไอ้พวกลูกขี้ลุมเนี่ยเก่งจริงๆเฮีย
เอาดิ
ไม่หวานแล้วนะกูแค่นั่งขำเฉยๆอะ
มึงมึงมึงต้องเข้าใจความรู้สึกกูไว้ที่ว่าเรากำลังแบบสู้กับอีกคนหนึ่งอยู่แล้วก็จู่ก็มีมือที่สามมาแล้วจู่ๆมึงแล้วกูก็เรียกมึงอ่ะแล้วมึงก็ยืนมองกูมึงมึงคิดว่ากูควรรู้สึกไงอ่ะ ลองจินตนาการดูดิ
อุ้ยหลังหลังคุณคุณพี่
มา ตาย โอ้ย ไม่สับนี่กูตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยดีที่มายืนมองไอ้เหี้ย
<laughs> มีปมเหรอ ก็บอกว่าไอ้ตรงข้างนั้นมันมีคน
เออ
กูก็เลยมอง ไม่ได้เจจะสู้ มึงต้องเรียกกู
ก็กูเรียกแล้วไง
<laughs> อ้อมใส่สิ่งสิ่งที่กูโฟกัสอยู่ไม่ใช่มึง เสียใจด้วยมึง เอ้ยเนี่ยกูคืนแล้ว emerald สิบสองสิบสามเม็ด
โอ้ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เอา
อืมอืม
ปื้มอัพชุดนี่ไงไอสัตว์ <laughs> อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่นี่เอามาคืนเอามาคืน
เอาเอาบ้าน tier สามเดี๋ยว บ้าน tier สามหน่อย
ฮะ อ่าได้
เอามาคืนเอามาคืนนะเอาไปเอาไป อืม
ไหนวะ กูไม่เห็นเลย ใส่กำลังโหลด
มาบ้านเนี่ย
เออมัน target บ้านเราอยู่แล้ว
เฮ้ยเจแต่กูขอเพชรแปดเม็ดได้ไหม
เอ่อกูอัพกูอัพเมื่อกี้กูเพิ่งอัพ gen สองไปให้ gen สามไป
ไม่พูดผิด emerald
อ่ะเอาไป
ดูสภาพเกาะกูด้วย ขอบคุณครับ
มันเตรียมตัวนะ
เจนเบิร์นไอ้เหี้ย
เตรียมตัวแล้วน่ะ
กูต้องการทำของไอ้เหี้ย
โถเอ้ยพี่เจไม่บอกว่า แค่ก็ได้โยน emerald มันเป็นหนึ่ง
กูจะเอาไว้ กูใจนี่ทำอุปกรณ์ไอ้เหี้ยวาวเข้าบ้านมันไปเอาบ้านมันก่อน
บ้านเขียวบ้านเหลืองอะ
เออไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยนี่มันปฏิบัติการล้ำนี่หว่าเมื่อกี้
ถ้าพวกมึง target บ้านถ้าพวกมึงกันบ้านกันได้ก็ถือว่าเราปลอดภัยแล้ว
กันได้แล้วถ้ามี spider web อะ
ไปได้วี
เออวางมาแล้วเนี่ย
อืม
ไปแล้ว บ้านเหลืองนี่ตรงข้ามบ้านเราปะวะไม่ผิด
โถ
อ่ะซื้อไซเรนหน่อย
เราไปอยู่กลางกันเดี๋ยวมา
คำครัวอะไรสัตว์ อ้ำคำคำเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาหมดแล้วตายห่างเรียงตัวซะไอ้เหี้ยไม่กูตายนี่หว่า ว่าตกตาย
แล้วถ้าเกิดเป็นคอนเพนนี่มัน
ไม่หิวไม่หิวได้แค่ emerald
โอ้ โถยดอกจริงไง
ต้องพิมพ์ว่า easy เดี๋ยวเจ
กูไม่ใช่คน
<laughs> แล้วก็โดนแบนตาม
เจ อย่าหาทำนะระวัง
ตามแบนเลย
ไม่ไม่ไม่กูไม่ใช่คน
ต้องพิมพ์คำต้องพิมพ์คำว่าชิว
ชิวๆอ่ะ เฮ้ยมันมาบ้านเราเลยวะโอ้
ๆก็มาด้วย มึงเดินมาทงๆเนี่ย <laughs> เดินลงมาดิ เนี่ยก็ไม่เดินมาไงล่ะ ทำท่าเหมือนจะมายึกยึกยักยัก จะมาก็มาไอ้หนุ่ม
เฮ้ยบ้านบ้าน
อะไร
เฮ้ย โอเค มึงจะเป็นคนที่กู target บ้านบ้านสุดท้ายละ กูตอนแรกตอนแรกกะจะไปฆ่าสีเหลืองให้หมดก่อนแต่ไม่ต้องละ
คุณได้สิทธิพิเศษนะ
ใช่
ไม่รู้จักพี่เจนักทำลายบ้านนี่ใช่
พี่เจตอกบ้านสดๆเลย
<laughs> ตอกวานสดๆโคตรเชี่ยเลย
อะไร ไอ้เหี้ยฉายากูนี่กูจะเริ่มผิดเพี้ยนไปไปเรื่อยๆแล้ว
พี่เจคนตอกสด โนถุง
ผมกอบแก๊บ
โอ้
เออไม่งั้นมันมันบาดมันบาดของพี่เจ
อ๋อบ้านเราอ๋อบ้านมันอยู่ฝั่งขวาเราเนอะ
พี่เจเอนเดอร์โพว่าจะได้ตอกสด
เอ๊ะกูเฝ้าบ้านดีไหมเนี่ย
เข้าแม่งเลยดีกว่าช่างแม่งแล้ว
ๆว้าย
อ่างั้นกูเฝ้าบ้านแล้วกันนะ
กระจาก
หนีออกมาไหม
อืมเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนแล้วเพราะกู ให้ไม่ไม่แพ้แพ้มึงเข้ามึงตามมึงมึงมึงเฝ้าไว้
อันนี้สีอ๋อสีเขียว
สีเขียว ระวังตัว quest แล้วกัน quest มันปาไปสิบห้าคิวแล้ว ถือว่าอันตรายน่าเลย
ขอให้มา
มึงเฝ้าบ้านไว้นะเจ
กูอยู่บ้านอ่า
เดี๋ยวกูไปเอาไททันก่อน
ทำไมกูไม่เห็นกูหมันเลยวะ
กูอยู่กลางกูไม่เห็นใครเลยเงียบเหมือนป่าช้าเหมือนกูเล่นกับเล่นกันเล่นกันอยู่สีเดียวอะ <laughs> ความรู้สึก
ใครอยู่ตรงนู้นวะฝั่งนู้นอ่ะ
แต่ติ๊กดิ
เนี่ย ติ๊กซีเอ็กวะ
จี จี จี
เนี่ย
ไม่ใช่กูอะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นสีใครสักคนอะสีอะไรสักตัว เพราะเมื่อกี้อยู่ตรงกลางคนเดียว อ๋อโอ้โหตัว quest ยังแพ้กระดูกจบละ
ไม่เลือดเขาโลพอดีเปล่า
ไปทำที่อะไรให้เลือดโล
อืม
อาจจะแบบโดดลงที่สูงอะไรเงี้ยป่ะ
โอ้โห
มึงจดของที่สูงเพื่อเฮียนะวะ
<laughs> เฮ้ยกลับมาบ้านไปมึงอะ
เขาก็อยากรู้ไงว่าระหว่าง หืม
ฮะ
กลับมาบ้านไปมึงอะ
เออกลับมาเลยกลับมาเลยไม่ต้องละ เอ้ยป้อมปืน ป้อมปืนพาตายปะเนี่ย
ไอ้คนนั้นยังไม่ โอ้โห
<laughs>
มันไม่กลับบ้านแต่มันไปปวก
อุ้ยแต่มันเกาะไอ้วอลเลยนะมึงอะ
<laughs> ก็
เกาะกับด่านไม่หรอเฮีย
อืม
ก็กูบอกให้มึงมาทำของก่อนนี่ไง
ใจมันสู้เฮีย
<laughs> ใช่มันสู้ นี่
<laughs> ใจ
คุณเป็นไอแดงวะเนี่ย
<laughs>